ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนวิชาเวทคณิตนะคะ วันนี้คาบเวทคณิตนะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการบวกลบจำนวนที่ติดบาร์ในหน้าที่ สิบสาม นะคะ วันนี้เราจะเรียนสองหน้าคือ สิบสาม กับ สิบสี่ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบสาม ค่ะ หน้าที่ สิบสาม ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ จำนวนที่ติดบาร์ ความหมายก็คือ ติดบาร์เนี่ยในทางเวทคณิตติดบาร์ก็คล้ายๆกับติดลบก็คือ หนึ่ง บาร์หมายความว่าลบหนึ่ง แต่ในที่นี้ครูจะให้เราเขียนผลลัพธ์ในลักษณะของบาร์ ยกตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเป็น หนึ่ง บาร์บวกศูนย์ อะไรก็ตามบวกกับศูนย์ก็มีค่าเท่ากับตัวนั้น ก็จะเป็น หนึ่ง บาร์ สอง บาร์บวกหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาร์ สาม บาร์บวกสองก็คือ หนึ่ง บาร์ สี่ บาร์บวกสามก็คือ หนึ่ง บาร์ ฉะนั้นจะไปต่างกันที่ข้อสิบ ข้อสิบ อันนี้ครูได้ทำเฉลยไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง บาร์บวกเก้า บาร์ คล้ายๆกับว่า หนึ่ง บาร์เนี่ยก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกลบเก้า เท่ากับลบสิบ แต่ในที่นี้ให้เราเขียนผลลัพธ์เป็นติดบาร์ มันก็จะเลย เลยเขียนเป็นหนึ่ง อ่ะ สิบ บาร์ ข้อ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าตัวหน้ากับตัวหลังติดบาร์เหมือนกัน แค่จับบวกกัน แล้วผลลัพธ์จะเป็นตัวที่ติดบาร์ ข้อที่จะ ไม่ อาจจะแตกต่างก็คือข้อ สิบเจ็ด แปด บาร์บวก แปด บวก แปด บาร์ แปด บวก แปด บาร์ ทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นศูนย์ เกิดจาก แปด บวกกับลบแปด แปด บวกกับลบแปด เลยได้ศูนย์นะคะ อ่า หรือจะเป็นข้อที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือมีจำนวนหนึ่งติดบาร์ อีกจำนวนหนึ่งไม่ติดบาร์ ผลลัพธ์เราจะต้องพิจารณาดีๆว่า อ่า อย่างข้อ เช่นข้อ สิบแปด หนึ่ง บวก เก้า บาร์ เกิดจาก หนึ่ง บวกด้วยลบเก้า ฉะนั้น อ่า ย้อนกลับไปในเรื่องจำนวนเต็ม หนึ่ง บวกลบเก้า เราจะต้องเอามาลบกันนะคะ ค่าของมันจะ ติดลบ ดังนั้นลบกันเหลือลบแปด แต่ในที่นี้ให้เราเขียน แปด บาร์ ข้อ สิบเก้า เก้า บวก หนึ่ง บาร์ ก็คือเท่ากับ แปด ให้นักเรียนลองพิจารณาคำตอบแล้วตอบในข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูที่จำนวนที่ เป็นข้อ ยี่สิบ ถึงข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ บ้าง อ่า อย่างเช่น ข้อ ยี่สิบหก หนึ่ง บาร์ลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง บาร์ สอง บาร์ลบหนึ่ง สอง บาร์ลบหนึ่ง ก็คือลบสอง ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับลบสาม แต่ที่นี้ให้เราตอบ สาม บาร์ สามบาร์ลบสองได้เท่ากับลบห้าตอบห้าบาร์ สี่บาร์ลบสามตอบเจ็ดบาร์ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเฉลยที่ครูทำไว้แล้วสามารถเขียนคำตอบแล้วดูได้เลย ครูมีเวลาให้ห้านาทีนะคะ ต่อคลิปให้นักเรียนย้อนกลับไปดูหาคำตอบเอาเองนะคะ อันนี้ถ้าใครจะดูคำตอบสามารถดูได้เลย อ่ะ หรือจะเป็นข้อที่สี่สิบแปด เจ็ดบาร์ลบหกบาร์ เราดูดีๆนะคะว่าเจ็ดบาร์มันเหมือนเสมือนลบเจ็ด ลบเจ็ดลบลบหก ลบลบหก เปลี่ยนเป็นบวกหก ได้เท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งในที่นี้ก็เลยตอบหนึ่งบาร์ หรือลบแปดบวกห้าได้เท่ากับลบสาม ให้เราตอบสามบาร์ ลบเก้าบวกหก ได้ลบสาม ตอบสามบาร์ เป็นต้นนะคะไม่ทันข้อไหนกด stop แล้วก็เขียนคำตอบได้เลยนะคะ ต่อไปเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ